สวัสดีครับผมเจอกันบ้านไม้ไผ่เอื้น Channel นะครับวันนี้ นี่ครับ เมนูไปเที่ยวจีนกันมาต้องขอบคุณพี่วิวสันมาผมบ่เห็นลงคลิปจักเทียลงคลิปให้เบิ่งเลยนะครับคิดฮอด วิวสันสไตล์วิวสันหมาล่าที่รุนแรงที่สุดที่ผมเคยกินมาครับผม แบบเกรดรุนแรงที่สุดต้องหมาล่ายี่ห้อนี้ครับ เดี๋ยวซองสุดท้ายแล้วเราบ่ค่อยได้กินมาได้เพราะว่า มีหมาล่าแบบไทยๆที่มันแบบกลมกล่อมดีเราไปกินทางใดน้องๆเขาสิกินน้ำใดครับ แต่วันนี้เขาสิผสมผสานเลย3แบบ นะจัดไปเลยครับผม เริ่มจาก หัวเชื้อก่อนเลย
เลย
มีใบอันนั้นพร้อมเลยเดี๋ยวพ่อสิกินน้ำบ่ได้พ่อเคยลองเลยเนาะ
กินแล้วลองแล้ว
<laughs> เคยลองแล้วเลย เม็ดมันนี่เป็นเกลือครับผมบอกเลย นี่เข้มข้น อีกวะ
น้อย
เดี๋ยวพ่อสิกินน้ำบ่ได้ครับผม เฮ็ดให้มันกลมกล่อม
ใส่ต้มมาม่าแซ่บเลย
แซ่บมันใส่พอดี ตึ๊บ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็สูตรนี้เป็น เด็ดคือกันครับผมหม่าล่าพ่นไฟพ่นไฟปานใดก็ บ่ได้เสี้ยวอันนั้นครับบอกเลยมันสิบ่ชาลิ้นปานใด แล้วก็ทดแทนกันได้ ปากคนไทย สิมีงาหลายครับอันนี้ โอเค นะครับเอาเบิ่งความแบบนี้อันตรายเด้อครับนี่ ยี่ห้อใดมีพริกเป็นทอดเป็นเม็ดจั่งซี้แล้วก็มีใบ ไม้แห้งๆนะโอ้กินมาแล้วครับผมคิดฮอดเด้บัดนี้ ครับตอนนี้เขามีเห็ดหอมแล้วก็หัวไชเท้า ใส่แบบนี้ลงไปด้วยครับผม แบบนี้ผมใส่ในการปรุงก๋วยเตี๋ยวปรุง อิหยังต่างๆนี่แซ่บครับผมนี่
ไม่ย่างเลย
ลอง ครบรส เติมสิ่งที่มักลงไปเลยครับผม สไตล์จีนๆที่ขาดพวกขิงบ่ได้ครับผม ขิงลงไปด้วย
มันบ่เปื่อยบ่
เติมผักเลย แห้งเปื่อยแห้งแซ่บเกลือม่วง หน่อไม้ครับผมขาดบ่ได้ถ้าไปจีนนี่ ในตอนเดียวเท่านั้นล่ะ ขาดบ่ได้เลยเขาก็มาล่าสุดๆเลยหน่อไม้ ซุมื้อนี้ราเมงก็ใส่หน่อไม้ครับผมบอกเลยหน่อไม้นี่สุดยอด สูตรเฉพาะตัวผมหาบักแตงญี่ปุ่นมาทันได้อยู่พ่อมันคือบ่ปลูกลองเบิ่งแหน่แตงญี่ปุ่นแหม
มันบ่ใหญ่
ถ้าเอามาใส่ในซุปในก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้มันสิแซ่บครับผม
ปลูกแล้วมันบ่ใหญ่
บ่ ผงใส่เจ้าของนะ บอกเลยแตงนี่สิขายดีกว่าหมู่ครับยามกินมันสิเย็นลิ้นแล้วก็แซ่บ ทีเด็ดครับ แพงเลยเด้อครับไปกินย่างหม่าล่านี่ พริกสดๆจั่งซี้ ใส่โปเตโต้ด้วยโอ้แม่นโทเมโต้ ซุปสิได้มีความเปรี้ยว อันนี้เป็นกวางตุ้งหน้าบ้านครับผม รับรองสะใจครับผมหม้อไฟหม่าล่างวดนี้ยิ่งใหญ่ มาแล้ว รสชาติที่โหดร้าย
เอาในนำไหม
มันเยอะแล้วนี่เดี๋ยวก็เจอ
ว่าจะสดกินในนำ <laughs>
ยังบ่กลมกล่อมแบบไทยแลนด์เนาะครับผม เพิ่ม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ความนัว โอเคครับผม
ก่อน
ขนมยังพ่อ
ขนมเครปญี่ปุ่น
เครปญี่ปุ่นโอ้ฝีมือเด้อครับเฮ็ดเครปได้ด้วย
ขนมเครปญี่ปุ่นตีไข่ตีไข่มันแตก
ไข่นี่เอาเทิงไข่แดงไข่ขาวเลยป่ะครับ
ครับ เต็มกันเบิดเลย
เครปมันจะแซ่บนำแป้งครับผม
ครับแป้ง
เสียผสมแป้งเด้นี่
ผสมแป้งตีแป้งตีแป้ง
เนยบ่ครับพี่
แยมพุ่น
แยมบ่
แยม
ใส่อิหยังแซ่บครับผม
แซ่บเบิด
แซ่บเบิด
<laughs>
มีใส่หยังแหน่
ขายฮะ
ถ้าคนอยากกินไปซื้อรอใดนี่
ซื้อตลาดนัดบ้านเฮาในตลาดนัด
มีวันใดแหน่ครับ
มีเบิดซุวันตัว
ซุมื้อเนาะครับเนาะ
ซุมื้อแต่ว่า
4 โมงแลงลงไปโลด
ยามมื้อแลงลงไปเลย
ตอนนี้ปลูกยังนะพ่อให้ชมบรรยากาศ
ส้มไปแวะเลาะเบิ่งส้มหมู่สวนนะ กำลังงามผักเก็บมาเลยผักหลายเขากิน
เดี๋ยวมื้อหน้าสิหาเมนูมาเฮ็ดผักแต่ว่าเห็น เพิ่นกำลังปลูกใหม่ครับผม นี่ครับได้ต้นยาสูบ สายสมุนไพรเห็นใหญ่ก่อนมันใส่งานได้ก่อนครับผม มีผักชีหอมบัว มีเบิดครับผมผักกาด วาซาบิ อีสาน กาดหิน มันใหญ่ครับผมจั่งสิมาชมครับผมน่าสิมีครบเบิดทุกผัก กำลังขึ้นเครือใหม่ รอชมเป็นบักบวบรุ่นใด อู้งามอีหลี ต้นยาสูบเพิ่นไหม เบิ่งครับผมยำใหญ่เลยลำมันบักใหญ่เลย ฝีมือ โอ้ยสวยเลย หม้อไฟหมาล่าเขามื้อนี้มีตับหมูจั่งซั้นเลย
นี่บ่ต้อง เอาเบิดแผ่นล้นนี่
ต้มมันบ่สุกดอกบัดนี้
เฮ็ดหยังกินครับ
ต้มมันบ่ทันสุกใกล้แล้วใกล้จะสุกแล้วนี่
เอามันแก้วต้มก็ได้บ่ครับ
ครับได้ตัว
ผมว่าแต่นึ่งข้าวจี่
มันเกี่ยวต้มแซ่บเด้ แซ่บกว่านึ่งด้วย กันนะ
ต้มก็ได้ครับผมย้านน้ำหวานมันไหลออกเลยบ่ต้ม
ต้ม โอ้ยมันหวานตัวเขาสุกแล้ว
บ่
ที่มึงรู้แซ่บเด้นี่ที่มึงหัวนะ
โอเคครับผม ปลาหมึกก็หั่นพร้อมเด้อนะ เอาตอนประมาณเดียวกันครับ ตลาดตับปูที่เป็นจั่งใดครับรอชมกันครับ รับรองบ่มีกลิ่นคาวแน่นอน เดี๋ยวรอให้ตับสุกสักหน่อยครับเพราะค่อยใส่กุ้งกับหมึก ครับใส่ซีฟู้ดลงไปที่นี่ ใส่กระดองหมึก ก็กุ้งเขาตัวเล็กนิดหน่อยครับผม ตามนี่ตามเกิด อย่าเพิ่งเอาลงน้ำครับผมกุ้งมันสุกเร็ว นี่เพิ่มความหอมแบบ จีนๆครับผม เริ่มต้นอย่างเดียว
ขึ้นฉ่าย
ว่าแม่นเห็นนะเพิ่มเอิ้นหยังวะตั้งโอ ซื้อคือจีนจักหน่อยนะเพิ่มเอิ้น อ๋อสมบูรณ์แบบเข้าไปที่นี่
ไอ้บ่
งั้นเป็นไข่แดงที่เราเห็นเลย
ไอ้มันแตก
เนาะ ปึ๊บมันดีหั่นก่อน คนลงไป โอ้ยพอดีเลยครับผม
มันก่อน
เอาเลยตักกินอันไหนมันสุกก่อนเลย
ใช่ไหม
ไม่รีรอนะครับผม
เฮ็ดต้นเนี่ยสุกก่อนหมูใส่ก่อนหมู
ผมหมักตับ ใช้น้ำจิ้ม นี่เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวนะครับผม จิ้มส้ม
แต่คือว่ามันบ่ลาปานใด
โบราณปานใด น้ำจิ้มของมันไก่ต่อกันเพื่อน ตับมันๆเหมือน
ผมบ่ได้มาหลายครับ
แล้วก็ข้างบ้านมีหมกมีหนังครับผม พ่อใหญ่เพิ่นเอามาฝาก ทอดต้มมันแจ่ว แจ่วเหลืองต้มใส่หม้อนึ่งเลย
ตอนใหญ่ๆ
ยอด จั่งใด
ต้องเฮ็ดตับหวาน
เหมือนดีตับดีๆจริงๆครับผม อยากลองน้ำจิ้มมันไงจิ้มเนื้อย่างอันนี้
แซ่บอยู่
เต็มหม้อเลยจะกินได้ดีครับผมต้องหลายๆคนอ้อมกันเลยนี่ เอาเส้นมาอยู่ครับผมแต่บ่ใส่ลงไปครับ มันหลายอย่างเดี๋ยวใส่เส้นมื้อนี้ เด็ดเลยล่ะนี่จิ้มลงนี่
มันเป็นจั่งใด
แซ่บจิ้มข้าวมันไก่เนาะ เอาไปเหมือนแซ่บกว่ารุนแรง จานพอเพิ่นกินน้ำบ่ได้แล้วเผ็ดละล่ะ สั่งเผ็ดๆต้องวางได้ก่อนอยู่จีน
ลาละ
ลาลาครับผม
เอาเผ็ดเผ็ดมันก็ยังบ่เผ็ดอยู่ดี
นี่ละรสชาติที่ ผู้ใหญ่เพิ่นกินนำได้จั่งสิติดใจ รอบหน้าว่ามาล่าเอ้ยเอาหยังอีกน้อสิว่าอีก อันนี้รสชาติพอดีครับผม พอดี จิ้มน้ำจิ้ม กระดูกหมึกมันสิกรุบๆ
ใครอยู่บ่แนะนำหาเกลือ
ต้องเฮ็ดกินมื้อหนาวๆมื้อเขาดาวนี่เมนูนี้สุดยอดเลยนี่
พริก
ใส่ ผักซุ่มต้องเอาขึ้นมาผักไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้ลวกลิ้นสุดๆเลยครับ โอ้แซ่บ เราตับนี่ สุดยอดอีหลี มาครับพี่วิวสันครับผม พี่อุ้ย แซ่บมาก มันเป็นน้ำจิ้มของมันไก่ไป
บ่เข้ากัน ธรรมดาบ่จิ้ม มันจั่งแซ่บเฮ็ดแต่เฮ็ดเข้มข้นข้น
เวลามันขวานลงไปก็เข้มข้นเนื้อครับ คือว่า กุ้งครับแบบ ลอยฟูๆเลย
พริกพอดีหอมๆ
แม่นพี่กันนี่แซ่บเลย
กินได้เป็นเกลือนี่
เออ
ฮ้อน
ทั้งเปรี้ยวเลยทั้งแซ่บหวาน
ไว้ก่อน
แต่ว่าเปลี่ยนถ้วยน้ำจิ้มถ้วยนี้ทุกคนว่า บ่เข้ากัน เบิดแล้วบ่น้ำจิ้มได้นี่ เดี๋ยวถุงยังเหลืออยู่
ยังใช้เท่าเปื่อย เปื่อยเลยถึงไหนละ สดน้ำมัน
เฮ็ดแบบจิ้มครับผมหม้อไฟมาล่า เมืองจีนเขาเจ้าเฮ็ดน้ำมันแบบลอยๆเลยเพื่อว่ามันสิได้ ร้อนโดนๆครับผม น้ำมันสิลอยฟูอ้ามเลยแหละ แซ่บมากฝีมือย่าง พริกแบบจีน
กุ้งสามรอนนี่กินเบิดเลย
ไข่ผมได้แล้วป่ะ เฮ้ยพอดีเลย ไหน
แดง
ที่เป็นยางมะตูมข้างใน มาอยู่เลย ล้อมเย็นหน่อยวะ หัวไชเท้าเนี่ยโอ้กินหอดก๋วยเตี๋ยว น้ำตก ต้มยำก็ได้จะมาน้ำจิ้มขวดแซ่บกว่า หอม เด็ด พอมาครับ
เนื้อกำลังกินแล้ว
สุดยอดเลยครับพอมาเห็ดเคปแป้ง ไข่ผสมแป้ง สมเนยสมอย่างหลายอย่างเลยครับผมเคป ญี่ปุ่น ครับ
มันมีพวกผักบุ้งในหลายเนาะ
ละเน้นผักเป็นตอนแบบผักเขาหากินยากครับผักน้ำบานเขามันได้กินดูแล้ว ลองผักแนวอื่นนำ จิ้มนี่แซ่บกว่าอีหลี
มันบ่เข้ากันจริงๆนะ
กลับมาก ลืมน้ำใหม่เลย หมาล่าต้องขอบน้ำใหม่ แต่บริเหตุสุด ลาลา
เนื้อพ่อไง
มาไงครับ
มาสูบยังวะเฮ้ยอย่าเมายังวะ
หืม
อย่าเมาไหม
เมา ยังก็บ่หลายแล้ว เฮาบ่ได้ซื้อยังบ่หลาย ให้เบี้ยกันโตมันยังบ่หลายอันว่ามา
ใครอยากได้ยาสูบ ปลูกอยู่นี่ของแท้อยู่แล้วครับผมปลูกเอง
แม่นี่ มันห้องเฮาบ่ได้มันเบิดหรอก
มาตรฐานดีครับอยู่นี่
มันว่ายังบ่หลายเด้เพราะว่าเขาแก่เครื่องไปเนาะ
ปลอดภัยปลูกเอง
แม่น
ฮะ
เขาเจ้ากำลังวิจัยเฮ็ดยาต้านโควิดตัวอยู่
บ่แล้ว สีต้องหัวเก็บ
ไข่เยิ้มๆ สดไข่เพิ่มพลัง แซ่บมาก ครับจิ้มน้ำสวยเนี่ย อย่าไปให้ผู้ชมบ้างครับ ก็ไม่กับเขากัน
เอาพ ริกหอมดี
ใจหน่อยหวด
โอ้ยก็ได้ปะ
เบิดแล้วพริกมี3หน่วยพริกเง่า ต้องเข้ากันเบิดครับอยู่นี่ได้การเบิดแล้วผมว่า เดี๋ยวปิดไฟกินแบบ ปกติครับที่ ผักเปื่อยเบิดแล้ว เราสังเกตมั้ยครับปิดสวิตช์กันได้นี่ประมาณ10 นาทีมันยังสิเซาฟด เอาบอกโคตร ไอ้กินเย็นๆหมอนกินพริกดอกหวานตลอด ไข่ด้วย แซ่บมากแล้วเพิ่มเป็น หมาล่าบริเต็มหม้อไปเลยต้องน้ำแดงก้ำนี่ พอเพิ่นลองน้ำแดง แต่เพิ่นสายแข็งเคยเอิ่นนะครับกินได้เบิด ล่าวันไหนก็กินได้ จะกินกับเขาแบบให้ถือกับเขาไว้ครับ มันก็สวยมาก ปรุงน้ำตามใจชอบ กินได้สบายเลยแหละ
ยิ้มแล้วบัง
เย็นในปักเผาปล่อยมากับปล่อยมาหน่อยด้วยครับเนี่ยเผา
เออไม่แล้วไปไป
หอมที่สุด โอเคเดี๋ยวเขาปิดท้ายเรากินน้ำมะพร้าว หวานกันครับผม ครับ มีอาหารเสียมอยู่ขออย่าเกลือครับผม ขอมาลองมัน
เดี๋ยวเอาน้ำกัน
ปิดกล่อง ขอมาครับ
เพราะคนกิน
ลองนะเดี๋ยวชิมเบิ้งมาครับผมข้ามหมอเลย
นี่น้ำน้อยน้ำแซ่บ
นั่งครับนั่ง
ไป
เดี๋ยวจะไปต่อยกับข้าวกันนะ
ไปนี่ ต่อยข้าวต่อยรถเสียเฮ็ดไปเรียบร้อย
ครับ
เนี่ย อันแซงหนึ่งอันทางที่เดียนแต่แซงหนึ่งน้ำมันลั่นหรอ
เรื่องได้บ่เสือ
แซ่บเนี่ยเอาอยู่บ่
มันก็เป็นแอแหละเนี่ย
แต่ก็จะว่าคือแบบเกลือเผาวะ
อีแซ่ตัวมากินพอดีกินนวลมันนวลอ่อนมัน
มันหวานมากเลยเยี่ยมครับ
ว่าคุณว่า
พี่
มันก็เป็นแอแหละแอแหละเนี่ย
หวานเดี๋ยว
ยังไว้น้ำ โอ้ หวาน
สีแดงน่ากลัวคือเราบ่ปันใดครับผมบริเฮ็ดสูตรโหดไล่ โอ้สินนี่ไหมเอาอะ
อ๋อโอเค
กินซ้ำนั่นอิ่มเลยเหรอผมว่ามันแน่นอีหลีเลยตับไหม
แม่นยังแน่นเด้ ต้มตับบ่เปียแล้ว ต้มสิ้นยังเปีย
ลองกินแบบนี้ครับ
เออนี่สอนสดน้ำ
เป็นแซ่บ
คือตัวห่อนบาดเนี่ย
เอามา สดแต่น้ำซุปหอมมาลาปะ
อืม
ก็ดีเลยแหละ
พอดี เดือนก่อนขั้นแมว ขั้นหน่อยครับ
เห็ดรุนแรงเลยพอกินน้ำบ่อย
หมด
เห็ดใจพอมือครับผม ทำแบบไอ้เบิร์นไว้หูหาหูหาแล้วบ่
เป็นไปแล้ว
แหลนหาน้ำแล้ว ครับ
หมกไหลเร็วขนาด
อีหลีครับผมคือผมแล้ว
ถือผ้าเข้าเดียวช่องงานแค่นี้เหรอ
นะครับส่งให้พอกินต่อแซ่บๆโซ่กันวะโซ่กันเอาแซ่บๆ
อืมยังห่อนอยู่
จะเถียกับปอกเปลือกไว้พอดีเลยนี่ เอาป่ะ
อืม
ปอกเปียกเองเลยโดนน้ำสุกเนาะ
อืม
เดี๋ยวผักมันถามพอ
จะได้
เนี่ย
หายาใส่ปากคนเนาะ
มันหอมก็ปลูกน้ำ
เยอะๆด้วย
ก็ปลูกน้ำมันถือไฟไผ่มัน
แบ่งมาที่นี่ มาให้เท่า หนึ่งกินผักแล้ว เดี๋ยวเทียดมา
เก็บผักชีผักหอมมากินกับ
นะครับเนาะสด
มันสดๆอยู่แปลงมา
ๆมันใหญ่ก่อนผมเบิ่งอยู่กินยังหน่อยอยู่
นิดหน่อยอยู่
กุ้ง
พอเดือนเราปลูกมากเนาะ เรื่องถึงเดือนหนึ่งบนถึงเดือน
ผักเยอะ
ครับ อีกเดือนหนึ่งเอาไว้พักประกาศงามครับ หมักไม่เบิดกินแล้ว
ถ่ายครับผมไปละ ผมพอหน่อยก่อน เรากล้องโดน ลองมะเขือเทศก่อน เดี๋ยว แล้วคือจังกินใส่ซอสพริกเลยกินมะเขือเทศต้ม ไม่เท่า แซ่บมาก ดูอย่างเลยครับผม เปรียบเคี้ยวเงาจำต้มผักกินนะครับผมสุดยอดเลย มาครับพวดที่บัดดีได้เอิ้นได้ เอาลังจุบัด หาข้าวน้ำหอม เด้ เขาแปลงผักได้ด้วย
ผมว่าได้เหยียบผัก
เหยียบ <laughs> พอแล้วโอ้ถอยได้พร้อม
แล้วสิ
ธรรมดาครับผม โอ้ มีการล็อกล้อหมุนออกได้โฟวิวตัวนี้
ไม่ยุ่นแล้ว
โอ้
กินได้ไหมกับแพง
<laughs> โอ้มันปีนกำแพงได้พร้อม
เปลี่ยนได้เหรอ
ให้การ
ยามลงอยู่ที่ ค่อย
โอ้
ไปโทษใส่ถังฉีดยา
ว่ะ
ออกว่าได้เลยถอดออกเมื่อกี้เลย
มาปิดท้ายด้วยของหวานนะผมมื้อนี้เป้าหมายเฮาคือ พร้าวน้ำหอม100 ปีครับผมบักสูงหนึ่งแต่เป็นพร้าวหอม ขาดครับผมนี่ล่ะมันเมื่อยมัน
โอ้ยเหยียบตา
ทรมานหม้องนี้ล่ะ
บังแดดให้นั่นนี่
เอ้ เอาเราเบิ่งงานด้วยกันนะครับผมจะได้กินบ่ เริ่ม
เอายกไปโจ
<laughs> เอาขอดินี่
เออคือ
เอา
เหลี่ยมตาหวานเว้ย
<laughs>
เอาโยกกันดี
ตรงอีมันสุดสำดี มันติดใหม่พอดีเอาอาทิตย์นี้ถ้าลบลูกพร้าวรวด ตัดขวนแสงใหญ่มันหลุดไหมลงมาเบิดพ่วงหลุด
เหลี่ยมตา
จักถึงมึงได้เนาะเดาเอาเนาะโอ้ทรมานหมดนี่ครับวันนี้ มาแล้วหนึ่งลูก
เกียนเกียน
เอาเราเป็นผลงานกัน แตกมันแตกเลยล่ะหันตกมาบ่แตกแสดงว่า ปึ๊กปึ้งเกือบหัว พอแล้ว นะพาพี่งั้นจะได้ลุ้นกัน
เกีย ครับ
อุ้ยมีเหมียวด้วยเมียวเมียว โอ้แก่มากเลยรุ่นนี้
แกงหวานในตัว
บอก กินน้ำมันครับผม มาล่า ห่อนลิ้นมาตอนนี้ต้องกินน้ำก่อนยังไม่ได้กินน้ำเลย เพิ่นไม้ไผ่เพิ่นสะสมไว้ สะสมไว้ยังไงเฮ็ดฟืนบ่
นี่เพิ่นเลือกว่าคน
นี่นะเฮ็ดฟืนเด้อ
ซุ่มบ่ผ่านซุ่มเป็นหมอด
ไปมอดกิน
ซุ่มได้ผ่านก็ยังเอาไปเฮ็ดเฮียน
บก น้ำสีเสนาเนี่ยคันบักพร้าวมันตรงดีเลย ตัวนี้นะ เอา บ่สีดครับผม เองเลย
เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดตัว
เขียนสีเสนาก่อน
สิเฮ็ดหยัง
ดี
บ่ได้เกี่ยวดอกว่าถึงเม็ดมันบ่หวานมันอยู่นำบักพร้าว
แม่นอีหลี มาครับผม
เกลือส่วนน้ำสิแซ่บ
มาละ
หน่วยนี้มันจะเกียร์ครับ โอ้พอดีหน่อย
มันก็สมสิ พาถึงมีดบ่นี่
เดี๋ยว
อีหลีมันบ่หอมบ่หวานมันเลยเด้ คือลิ้นเสียแล้วบ่ถึกหมาล่าจัดเอา
ถึกมาละเนี่ย
ตัวหอมอยู่ตอนออกสมๆเลยวุ่นนี่ โอ้ตัวรุ่นมันเกินมันแก่แล้วนี่จักหน่อยก็เฮ็ดกะทิได้แล้วนี่ รุ่นนี้ขูดแล้วก็ไปเฮ็ดอัน โรยหน้า อิหยังก็แซ่บครับนี่ขนม <laughs> มีดควานแล้วนี่เออมีดควานครับนี่ นี่มันแน่นเพียงใดครับผาบ่ฮ้องบ่
เอาดำไหม
เป็นเขาไปแช่น้ำแช่น้ำครับผมให้ฟูขึ้นเอาเสียบเขา จั่งใด
หน่วยนี่น้ำหลายกว่าหน่วยนั้นเด่น
งับตาสองเที่ยวนี่ แดงว่าแซ่บ เงินนี้มันบ่แซ่บเฮ้ย โอ้มาครับ ลองน้ำไปแล้วมันอาจสิแบบว่าลิ้นผมชาอยู่มีแต่กลิ่นหอมบักพร้าว ความหวานบ่มีปานใด
เผ็ดอยู่ปะ
<laughs> เผ็ดอยู่ พอเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้ว หอมอีหลีมันสิหวานแบบ เงินสุดยอดมาก
น้องพูดเตียนบอกขึ้นนอนเลย
งั้น ไอ้ผมพาไปกินนั่นนี่ คือกินหมดแล้วเนี่ย แซ่บมากผมขอก่อน
ว่ายิ้ม
เดี๋ยว
ยิ้มแบบเผ็ด
เองเดวิด
ครับ
โอเคผมเป็นตัวแสบสะใจ เกือบเบิดหมด